สวัสดีครับ ผมกันนายช่างออกัสน้องคานเมาะ เอ่อมื้อนี้ผมสิมา เสนองาน ตัวยิงหนูนะครับผม สิมีตัวด้ามจับแล้วก็ตัวพันท้ายลูกซองนะครับ ให้พี่ให้น้องเราได้เบิ่งนะครับผมตัวนี้ เริ่มจากตัวนี้เลยครับผม ตัวนี้สิเป็นตัวด้ามจับ นี่ครับล่างเงาหนึ่งเมตรเนาะครับผมตัวนี้ นี่ครับที่จับถนัดมือครับผม นี่ครับ ตัวนี้ใส่ใส่สั้นตอกหรือว่ายิงของเขาก็ได้เนาะครับผม นี่ครับ ตัวนี้เฮ็ดจากไม้ดูเนาะครับ ไม้ประดู ประกอบเสร็จแล้วก็รอลงแลกเกอร์อย่างเดียวเนาะครับผม นี่ครับ รอลงแลกเกอร์เงา นี่ครับผม ตัวนี้ใส่งานคล่องแคล่วนะครับผม แล้วก็มาตัวนี้ครับผม ตัวนี้ตัวพันท้ายลูกซองนะครับผมตัวนี้ ตัวนี้ที่เป็นไม้แดงเนาะครับนี่ครับ แกะลาย กันลื่นเนาะ ไม้ก็สีออกแดงๆเข้มๆจักหน่อยครับผม ไม้สิเป็นแก่นไม้ล้วนๆเลยครับผมตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้ก็ประกอบแล้วแล้วพร้อมใช้งานแล้วตัวนี้ครับผม นี่ครับ สวยงามครับ ช่วงนี้นายช่างกะกำลังเตรียมงานครับผม เพราะว่าใกล้ถึงฤดูกาลยิงหนูแล้วช่วงปลายปีเนาะครับ ช่วงเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ ที่ผ่านมากะ ตกค้างเนี่ยเพราะว่ามันเฮ็ดบ่ทันเนาะครับผม ก็เลย เตรียมงานไว้หลายอยู่ช่วงนี้ครับนายช่างกันพี่น้องสนใจก็ ให้ติดต่อนายช่างมาเลยนายช่างสิถิ่มเบอร์โทรไว้ใต้คลิปให้พี่น้องได้ติดต่อกับนายช่างได้คุยกับนายช่างโดยตรงเนาะครับผมเนาะ เอาละครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นายช่างในเด้อครับผมเพราะว่าช่องนายช่างก็คนติดตามก็ยังบ่ทันได้หลายอยู่ คันพี่น้อง ได้เห็นคลิปนี้แล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้นายช่างที่เป็นพระคุณกับนายช่างหลายๆครับผม ครับบ่มีหลายครับ ผมก็ขอฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าเกิดมีงานอีก เดี๋ยวนายช่างสิลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีกต่อๆไปเนาะครับผมเนาะ ครับ สวัสดีครับ